พี่สวัสดีครับพี่ เอ่อแป๊ะจะเจอกับ
เอ่อเพชรเดช
เพชรเดช
ครับ
เพชรเดชเขาเป็นแชมป์ร้อยสิบสิบสองนะพี่นะไฟต์นี้เขาป้องกันแชมป์ไหม
สิบสองครับ ป้องกันครับป้องกัน
ป้องกันนะ
ครับครับ
ชกพิกัดร้อยสิบสองเท่ากันสิบสองนี่เราเราหลวมไหม
ครับ ก็ไม่หลวมนะไม่หลวมชั่วโมงนี้ไม่หลวม
อืม สรุปว่าต่อยสิบห้าหรือยี่สิบก็ไม่รู้
สิบห้าประมาณสิบห้า
อ๋อคือลง
ลงลงที่ลงลงสิบห้าไว้
ลงสิบห้าไว้นะพี่นะ
ครับผม
น้องซ้อมกี่สัปดาห์แล้วไฟต์นี้
ก็ซ้อมตลอดนะซ้อมมาตลอด
อ๋อร่างกายมีปัญหาต่อเนื่องมาตลอดเนาะ
ครับครับ
ช่วงหลังๆมีชนะใครบ้างพี่
ก็ชนะพวกไอ้ไอ้กระดูกเหล็ก
ชนะกระดูกเหล็ก
ครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่ชนะไอ้เด็ดขาด
ชนะเด็ดขาด
ครับครับ
วันนั้นก็ทนความหนักความแรงของเด็ดขาดได้นะ
ครับผมครับ
อืมแป๊ะเคยเจอของหนักของแรงสุดก็คือเด็ดขาดไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเด็ดขาดกับเพชรเดชที่ว่าใครหนักกว่ากัน
ก็พอๆกันนะกระดูกการผ่านมวยนี่เด็ดขาดจะเยอะกว่า
อ่าแต่เพชรเพชรเดชเขาก็
แต่ว่า
ออกได้คมดีเนาะ
เออเพชรเดชมันจะรูปร่างจะใหญ่กว่าเด็ดขาดหน่อย
ใหญ่กว่าเพชรเดชใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่
อ่าแต่ไม่ใหญ่กว่าแป๊ะอยู่แล้ว
ไม่ใหญ่กว่าไปแพ้มันไม่เสียเปรียบคนอื่นอยู่แล้วครับ
อ่า ชกแบบไหนเดียพี่เจอกับเพชรเดช
ก็ ต้องแลกเข่าด้วยกันนะครับเพราะเราเป็นได้เปรียบรูปร่างต้องขวางหน้าตรงแทงอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ครับ
เน้นไปที่ข้างในเนาะ
ครับครับ
ข้างนอกเขาก็มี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 หมัดมีเตะขามีต่อยหมัดอย่างนี้ด้วยนะ
มีหมัดมีอะไรเราก็ป้องกันไว้ ใช่ใช่แก้เกมไว้ครับ
อ่า พยายามอาศัยรูปร่างความได้เปรียบความใหญ่ดีกว่านะพี่นะแล้วก็ก็วงใน
ครับครับ ครับครับ
นะครับโอเคครับพี่ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย แอท เอ อี เค แปด หก นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลขแปดกับเลขหกนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบหนึ่งคู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อยร้อย สองร้อยเนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้วสิบ บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร แอท เอ อี เค แปด หก ขอบคุณและสวัสดีครับ